คลิปนี้จะพาไปเดินเล่นที่เกษียณ Market เกษียณ Market นี่เป็นสถานที่ที่เราจัดขึ้นมาเพื่อให้คนสูงวัยจากหลายๆอาชีพที่เกษียณไปแล้วมารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมและแลกเปลี่ยน สินค้าและสุนทรียะทางอารมณ์ อยู่บริเวณศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่ เส้นทางก็คือศูนย์นี้จะอยู่ทางไป Chiang Mai Airport ที่นี่จัดเป็นตลาดนัดเสาร์อาทิตย์ เฉพาะต้นเดือนเท่านั้นนะครับ เรียกว่าเดือนหนึ่งจัดแค่ครั้งเดียว เฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ โดยจัดตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา มีทั้งอาหารคาว อาหารหวาน เครื่องแต่งกาย ของใช้จิปาถะ ผัก ผลไม้ สินค้าหลายๆอย่างอาจจะแปลกตาและไม่คุ้นเคย เพราะห่างหายไปจากสังคมมากพอสมควร เช่น ขนมหวานที่ชื่อพระพาย อันเป็นขนมมงคลที่ใช้ในพิธีแต่งงานสมัยโบราณ ของกินบางร้านเป็นของกินที่ทำโดยชาวต่างชาติที่มาตั้งรกรากในเชียงใหม่ เช่น ไส้กรอกเยอรมัน ซึ่งชาวเยอรมันก็ได้เป็นผู้มาเปิดร้านขายอยู่ในพื้นที่ของเกษียณ Market นี้ เราลองเดินชมดูก็จะรู้สึกถึงความแปลกใจว่าที่นี่นอกจากจะมีตลาดค้าขายสินค้ายังมีบริเวณที่น่านั่ง จัดไว้เป็นเฉพาะส่วน บางส่วนก็จัดไว้คล้ายๆกับย้อนวัยไปสู่ยุคเรือนไทย ซึ่งอาจจะไม่ต้องนั่งกับพื้นเพราะว่าจัดเป็นที่นั่งให้ดูเหมาะสม การเดินภายในพื้นที่ของงานเกษียณ Market สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือศีรษะของผู้เดิน เนื่องจากว่าจัดอยู่ภายใต้เรือนไทย ซึ่งใต้ถุนก็ไม่สูงมากนะ เดินเดินก็ให้ระวังหัวจะโขกเอานะครับ สถานที่ที่นี่สวยงามร่มรื่น มีทั้งบึงน้ำแล้วก็ร้านกาแฟที่อยู่ในบริเวณบึง น่านั่งมาก มีแปลงดอกไม้ ทั้งหมดนี้จะแยกออกมาจากส่วนของการขายสินค้าทั่วๆไป เรียกว่าคนที่ไม่ชอบจอกแจ๊กจอแจหรือวุ่นวายกับใคร ก็ไปนั่งจิบกาแฟถ่ายรูปกับแปลงดอกไม้สวยๆ ยังไงก็แล้วแต่มาเชียงใหม่แล้ว ไม่รู้จะไปไหนเสาร์อาทิตย์ เฉพาะต้นเดือนเท่านั้นนะครับ ก็แวะมาเดินเล่นที่เกษียณ Market นี้ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนวัยเกษียณก็มาเดินได้ แต่เดินแล้วมาเจอแต่คนวัยเกษียณได้คุยได้ยิ้มได้พูดปะพบปะกับคนที่สูงวัย เราอาจจะเห็นโลกแบบใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นก็ได้นะครับ สวัสดีครับ
ต่อไปจะเป็นฉันใด ไม่ ของทำนองนะคะ ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บน ยอดดอย สาวเจ้าควรพอใจ อ่อนแรงเงาลูกแม่ระพี คนงามงามต้องงาม มั่นคงจริงใจ จริงสาวเอ่ยสาวเรือนพิงสาวเรือฟ้าไกลคน
แอบดูว่าเป็นไก่ตัวผู้หรือไก่ตัวเมียครับ
เพลงกำเมือง คนที่ทำมาเพลง
แปดสิบสองเลยครับ โอ้ วัยเดียวกันเลยครับผมก็เบญจเพสเหมือนกัน
อันนี้เป็นตัวอย่างค่ะ แต่เดี๋ยวอันใหม่ใส่ให้เลย ลองทานได้เลย ขนมแบบนี้ค่ะไทยโบราณค่ะ
ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกก็มีนะคะ ข้าวหอมมะลิกับข้าวไรซ์เบอร์รี่รสชาติก็จะต่างกัน
กับน้ำพริก